สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ดาราพาเพลิน
น้องพายุลงมือปั้นข้าวเหนียวหมูป้อนพี่สายฟ้าแต่สีหน้าเหมือนถูกบังคับ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตที่ตอนนี้ลูกๆทั้งสองอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ แถมหน้าตายังหล่อเหลาไม่เบาทั้งคู่อีกด้วยซึ่งใครได้ติดตามความเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมส่วนตัว ก็จะเห็นว่าแม่ชมพู่มักพาลูกชายฝาแฝดไปทำกิจกรรมทำอาหารกินกันอย่างเรียบง่าย ที่บ้านของยายหนิง และมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดแม่ชมก็ได้ออกมาเผยคลิปขณะที่กำลังนั่งปิกนิกอยู่ที่บ้านยายหนิง เผยให้เห็นความน่ารักของพี่แฝดที่น้องพายุทำหน้าที่น้องชาย คอยป้อนข้าวเหนียวให้กับพี่สายฟ้าอย่างน่าเอ็นดู